ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมผล LINE Rangers อีกแล้วตามเคยนะครับผมมานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ LINE Rangers นะครับผมเราก็จะเข้ามาทำการสุ่ม Gacha แล้วนะครับเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆแล้วนะครับผมของเดือนมีนาคมนะครับผมเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว นะครับผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ตรงกับวันจันทร์นะครับผมที่ 30 มีนาคมนะครับ 2563 นั่นเองนะครับเราก็จะเข้ามาทำการสุ่ม Gacha Pick Up นะครับผม ฉลองครบรอบ 6 ปีในเกมของ LINE Rangers กันดีกว่านะครับผมมานะครับก็ สมาร์ทกดสุ่ม Gacha ของผมในตอนนี้นะครับผมเรามีกดสุ่ม Gacha อยู่ที่12 ใบนะครับผมในส่วนของกดสุ่ม Gacha Pick Up นั่นเองนะครับผมมานะครับนี่ผมกดสุ่ม Gacha Pick Up นะครับเราเหลืออยู่ 12 ใบสุดท้ายแล้วนะครับแต่ว่าเราสามารถใส่ได้แค่ 10 ใบเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เข้ามาทำการกดสุ่มกันเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับผมก็จะเป็นเวลาที่ทางเกม LINE Rangers ของเรานะครับจะมีการอัปเดต patch ใหม่นะครับแล้วก็จะมี Ranger ใหม่ๆเข้ามานะครับผมแล้วก็เดือนหน้านะครับผมก็อาจจะเป็น Ranger collabo เข้ามาด้วยนะครับผมในส่วนของเดือนเมษายนเนาะเพราะว่าทางเกม LINE Rangers ก็สลับไปเรื่อยๆนะครับผมมีนา Ranger ธรรมดาของค่ายไลน์นะครับเมษา collabo ครับผมพฤษภาก็เป็น Ranger ของค่ายไลน์กลับมานะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมมันเป็นแนวคาแบบปกติแล้วที่เราสามารถเดาได้อยู่แล้วนะครับว่าเดือนหน้าจะเป็น Ranger collabo เนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเดือนหน้านะครับผมเราเอาเดือนนี้ให้รอดก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะ เข้ามาทำการสุ่ม Gacha กันดีกว่านะครับผมในส่วนของสิ้นเดือนมีนาคมกันแล้วนะครับ Gacha สุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้รับ Ranger อะไรจาก Gacha Pick Up นะครับผมฉลองครบรอบ6ปีเนาะในเกมของ LINE Rangers นะครับผมตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับในการที่จะเข้ามาทำการกดสุ่มนะตื่นเต้นจริงๆเลยนะเพราะว่าเราไม่รู้เลยนะครับว่า เมื่อผมกดสุ่มแล้วผมจะได้รับ Ranger อะไรออกมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะได้รับ Ranger อะไรมานะครับปุ๊บ รอสักครู่นะครับผมนี่คือสูตรนะครับเผื่อเราจะมีโอกาสได้รับเก Ranger จระเข้นะครับผมหรือว่าเราจะมีโอกาสได้รับพล Ranger โคนี่นะครับผมมาเลยครับ ก็สำหรับ Gacha นี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย Ranger ล่า8ดาวธรรมดานะครับแล้วก็8ดาว Ultra เท่านั้นนะครับผมในส่วน Gacha Pick Up นะครับผมฉลองครบรอบ6ปีนะครับผมมาดูครับ Ranger แรกนะครับผมได้มาเป็น Ranger เบานะครับผมในชุดน้ำแข็งนั่นเองนะครับนี่คือ Ranger แรกเลยนะครับที่ผมได้จากการสุ่ม Gacha Pick Up นะครับผม Ranger ที่2ครับคือ Ranger เจมส์โรกิ โรสึปิปีนั่นเองนะครับผมในส่วนของ Ranger เจมนี่ก็น่าจะใช้ได้ดีนะน่าจะนะครับผมน่าจะ Ranger ขับไปครับคือ Ranger โคนี่เรือยูนิคอร์นนะครับก็สำหรับ Ranger นี้เป็น Ranger สายสแปนที่ ใช้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเลยนะครับในส่วนของ Ranger โคนี่เรือยูนิคอร์นนะครับ Ranger ขับไปผมคือลีโอนาพูดไม้นั่นเองนะครับผมโอ้โห Ranger ลีโอนานี่นะครับผมบอกได้เลยนะครับผมสุ่มไปอากาศลาบ7ดาว8ดาว8ดาวเอาก้างจาก Gacha หมดแล้วนะครับโอ้โหคือแบบ ใกล้มาครบเสร็จแล้วล่ะครับผมก็ไม่อยากได้แล้วล่ะครับในส่วนของ Ranger ลีโอนาแต่ถ้าได้มาก็ดีนะครับผมเป็นวัตถุดิบชั้นเยี่ยมนะครับผมในการอัปเกรดนะครับเพื่อเพิ่ม point ลีโอนานะครับผมให้กับผมได้นะครับปุ๊บ เทพซุปเบานะครับผม Ranger นี้ก็เป็น Ranger ที่ดีนะเป็น Ranger ที่ดีเลยนะครับผมในช่วงแรกๆที่มาใหม่ๆใครๆก็ใช้นะครับผมในส่วนของเทพซุปบาวนะครับผมไม่อยากใช้ Ranger นี้เลยนะครับผมในช่วงแรกๆที่ Ranger นี้เข้ามาใหม่ๆนะผมก็ใช้ครับแต่พอมาตอนนี้ถามว่าใช้ไหมก็แล้วแต่สถานการณ์ตามความเหมาะสมนะครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ Ranger ขับไปคือ Ranger โคนี่นักดำน้ำกู้ภัยนั่นเองนะครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะว่าผมจะได้รับ Ranger โคนี่นักดำน้ำมาแล้วครับคือ Ranger โคนี่นักดำน้ำนี่เป็น Ranger แรกเลยนะครับที่ผมสุ่มได้นะไม่ใช่ Ranger แรกครับเป็น Ranger คันแรกที่ผมสุ่มได้รับ Ranger โคนี่นักดำน้ำนะครับเพราะว่า Ranger โคนี่นักดำน้ำผมไม่มีมาก่อนเลยนะในส่วนของหน้าสะสมหรือว่าในทีมผมนะครับเดี๋ยวไปดูกันง่ายนะครับผมจำได้ว่าผมยังไม่มี Ranger โคนี่นะดำน้ำไก่พอได้มาแล้วเอาก้าด้วยนะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะขอบคุณนะครับผม GM นะ โอเคผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในการสุ่ม Gacha Pick Up ฉลองครบรอบ6ปีนะครับผมของสิ้นเดือนนี้นะครับผมผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมในการกดสุ่มการ Ranger บาวมา Ranger เจมาโคนี่มานะครับลีโอนามาบาวมาแล้วก็โคนี่อีกแล้วนะครับผมมานะครับ เดี๋ยวมาดูในหน้าทีมมาดีกว่าผมว่าเราได้รับ Ranger อะไรมาบ้างนะครับผมนี่ Ranger โคนี่นะครับผมนี่เป็น Ranger ที่มี skill barrier นะ skill มันน่าสนใจมากนะครับผมในส่วนของ Ranger โคนี่นะครับ Ranger เจ skill ก็จะไปเคลื่อนย้าย Ranger จากแนวหน้านะครับผมไปแนวหลังนะครับแล้วก็ stun นะครับผม4วิ damage 1000% นะครับบาวนี่ก็ damage 500% นะครับก็มาดูรายละเอียดกันและ skill กันได้นะครับผมแล้วก็เทียบซุปบาวนี่ก็เป็น Ranger ที่น่าสนใจอีกหนึ่ง Ranger นะครับ นี่ครับผม Ranger ผมสุ่มได้มาครับผมใน Gacha นี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมมีไม่เยอะมากนะครับผมพอเราสุ่มไป Gacha ฟรีนะครับผมสิ่งที่เราได้มาผมก็ไม่ซีเรียสนะครับผมก็คือว่าไป Gacha ฟรีนะครับผมหลายๆคนอย่าไปซีเรียสนะว่าไป Gacha ปิดอัพฉลองครบรอบ6ปีนะครับหรือว่า Gacha ฟรีนั่นเองที่ทางเกมเอามาให้เราเพราะว่ามันครบรอบนะครับไม่ใช่ครบรอบนะครับมันคือ เรียกว่ายังไงดีล่ะ คือ LINE Rangers นะผมมาครบรอบ6ปีนะครับผมแล้วก็ทางเกมก็อยากตอบแทนนะครับผู้เล่นทุกคนเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยให้ login นะครับในช่วงเวลา 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผมก็สามารถรับกดสุ่ม Gacha ไปได้เลยนะครับในส่วนนี้แต่ว่าผมบอกให้เพื่อนๆแต่ละคนฟังตอนนี้ก็มันช้าไปแล้วนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้ก็ได้หมดลงเรียบร้อยนะครับผมก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ กิจกรรมนี้แล้วนะครับผมก็ สำหรับใครที่เล่นกิจกรรมนี้ไม่ทันนะครับไม่เป็นไรผมเพราะว่าเดือนเมษายนผมเชื่อมั่นว่ายังไงก็จะมีกิจกรรมที่มีความน่าสนใจ เพิ่มเข้ามาแน่นอนนะครับผมในส่วนของเดือนเมษายนเนาะก็รอติดตามข่าวสารจากทางแฟนเพจของ Line Ranger Thailand ก็ดีครับหรือว่าสำหรับใครที่อยากติดตามแฟนเพจนะครับของแฟนคลับเกม Line Ranger นะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผม Line Ranger FC นะครับผมมานะครับไปดูกันได้ในแฟนเพจนะ แล้วก็ใน YouTube Channel ก็จะมี Channel ที่ cast เกม Line Ranger อยู่หลากหลาย Channel ด้วยกันเลยนะครับอาทิเช่นนะครับตอนนี้ก็จะมี Line Ranger กองแก๊ส Channel นะครับผมพี่โลดเรานะครับก็จะมีการ cast อยู่นะอาจจะ cast น้อยลงนะครับแต่ก็มีการ cast อยู่แล้วก็อีกช่องหนึ่งนี่ลงคลิปทุกวันเลยนะครับวันละ2 ถึง 3คลิปนะครับผมในส่วนของ TK Ranger นะครับผมมานะครับไปดูกันได้2 Channel นี้ นะครับผมเผื่อว่า Channel ผมลงคลิปช้าไปเนาะเดี๋ยวคนดูจะไม่ทันใจนะครับผมก็ไปดูข่าวสารกันได้ใน Channel รอบข้างผมนะครับที่มี TK Ranger นะครับมีกองการ Channel อยู่นะที่คุณสามารถไปดูได้นะครับผมก็ไปดูกันได้นะครับผมหรือว่าใครเบื่อเซนๆนะครับดู2 Channel นะเสร็จแล้วเบื่อเซนๆนะครับผมก็ย้อนกลับมาดู TWS Channel ได้นะครับผมนะครับขายของหน่อยนะครับผม เขาไม่จ่ายแล้วเหรอครับแต่ว่าเราก็อยากโปรโมทให้เขานะเพราะว่าเรามาเดินในสายเกมด้วยกันนะในส่วนของเกม Line Ranger เรามาเดินด้วยกันอยู่แล้วนะครับเราก็
ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืม subscribe นะครับ Channel TWS Channel ด้วยนะครับผมช่องนี้ดีมาก ๆ นะครับผม อย่าลืมนะครับผม TWS Channel กดไลค์กดแชร์กด subscribe TWS Channel นะครับ พิมพ์ T ภาษาอังกฤษ W ภาษาอังกฤษ S ภาษาอังกฤษ เออ ภาษาอังกฤษหมดนี่หว่า